رمضان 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 يا حبيب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الحكيم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير صدق الله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอความจำเริญความสันติสุข พึงมีแด่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัม ตลอดจนวงวานลูกหลานอะห์ลุลบัยต์ ผู้บริสุทธิ์ยิ่งของท่าน และเช่นเดียวกันครับขอความสลามัตความเราะห์มัตความโปรดปรานจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่ เคารพรักทุกท่าน ตะกอบบัลลอฮุอามาละกุมนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับอามัลอิบาดะห์ของเราท่านนะครับใน วันนี้ ในวันที่สิบสามของเดือนรอมฎอนนะครับ ซึ่งในวันนี้เราได้ร่วมกันอ่านดุอามุญีรนะครับร่วมกันตามรายงานนะครับบอกว่าให้เราอ่าน ดุอา มุญีร ในค่ำที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ ก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับอามัลอิบาดะห์และดุอาของเราท่านและเราให้ก็ให้เราได้รอดพ้นปลอดภัยจากไฟแห่งนรกด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์ เรามาต่อ ตัฟซีรซูเราะห์ อัลฮัจญ์นะครับซึ่งอยู่ในยุสที่สิบเจ็ดนะครับถ้าพี่น้องมีพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานก็สามารถที่จะเปิด ดูตามไปด้วยก็ได้นะก็จะเป็นการดี เราได้ กล่าวแล้วก็ได้ตัฟซีรได้อธิบาย นะครับในโองการที่หนึ่งและก็โองการที่สองไปแล้วนะแต่วันนี้ก็จะขอกล่าวในโองการที่สองอีกนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าสู่โองการที่สาม ของซูเราะห์อัลฮัจญ์ ในโองการที่สองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตรัสอธิบายถึง เหตุการณ์และก็สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะฮ์ นะครับ มาทำการอธิบายในโองการที่หนึ่งว่า แท้จริงแล้วอินนะซันซะละตัสซาอะติชัยอุนอาซีมการสั่นสะเทือนในเวลานั้นในวันนั้นในวันกิยามะฮ์ในวันอวสานโลกนั้นนะชัยอุนอาซีมเป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่นักนะครับ ทีนี้การที่มันยิ่งใหญ่นั้นเป็นอย่างไรพระองค์ก็ได้ทรงอธิบายในโองการที่สองว่าเยามะตะเรานะฮาตัซฮะลุกุลลุมุรดิอะตินอัมมาอัรฎอะต พระองค์ก็ได้อธิบายวันนั้นว่าเป็นวันซึ่งพวกเจ้าจะได้เห็นหญิงที่ให้นมบุตร ตกตะลึงจนลืมว่านางกำลังให้นมอยู่ และหญิงที่กำลังตั้งครรภ์ก็จะคลอดลูกออกมา เจ้าจะได้เห็นผู้คนอยู่ในอาการมึนเมาทั้งๆที่พวกเขาไม่ได้เมามายแต่อย่างใด ทว่าการลงโทษของอัลลอฮ์นั้นรุนแรงยิ่ง ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับเราเห็นว่าพระองค์ได้ อธิบายนะครับได้ ยกตัวอย่างแล้วก็ได้ชี้ให้เห็น สภาพของวันกิยามะฮ์นะครับว่ามันน่ากลัวขนาดไหนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือในโองการนี้ที่พระองค์ขึ้นต้นด้วยคำว่าเยามก็วันนั้นน่ะ มันเป็นยังไงนะครับเยามาตะเรานะฮาวันนั้นวันซึ่งเจ้าจะได้เห็นเห็นไหมครับวันซึ่งเจ้าจะได้เห็นหญิง ที่ให้นมบุตรนั้นตกตะลึงจนลืมว่านางเนี่ยกำลังให้นมบุตรอยู่นะครับด้วยความตกตะลึงนะครับแล้วก็ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ขึ้นต้นในลักษณะนี้นะครับว่าในวันนั้นมีสถานการณ์อย่างไรบ้างเนี่ยอย่างในซูเราะห์ มุซัมมิลนะครับในโองการที่สิบเจ็ดพระองค์ได้ตรัสว่า เยามันยัดยัจอะลุลวินดานาชีบา วันซึ่งนะครับวันนั้นเนี่ยวันกิยามะฮ์เป็นวันที่ เด็ก จะต้องชราไป นั่นหมายชี้ให้เห็นถึงสภาพที่น่ากลัวในวันนั้นวันที่เด็กเมื่อได้ตกอยู่ในสภาพนั้นด้วยความน่ากลัวของ เหตุการณ์ในวันกิยามะฮ์เนี่ยถึงกับต้องชาราลงไปในบัดดลนะครับนั่นคือคือเหตุการณ์ที่น่ากลัวนะครับในวันกิยามะฮ์วันอวสานโลก และพระองค์ก็ได้ตรัสไว้ใน อีกโองการหนึ่งนะครับในโองการที่สองของซูเราะห์ อินซานนะครับ ใน ในโองการนี้นะครับในในโองการที่สิบนะครับซูเราะห์อินซานพระองค์ได้ตรัสว่าเยามันอาบูซันกอมตอรีรอนะครับเห็นไหมครับขึ้นต้นด้วยคำว่าเยามันก็คืออธิบายสภาพวันกิยามะฮ์นะครับว่า เป็นวันซึ่งนะครับอาบูสก็คือผู้คนจะมีใบหน้าที่ ตึงเครียดมีใบหน้าที่อมทุกข์มีความมีใบหน้าที่ ในสภาพที่เห็นในวันนั้นเนี่ยว่าเป็นใบหน้าที่อมทุกข์เป็นเป็นใบหน้าที่ตึงเครียดเป็นใบหน้าที่ไม่มีความสุขนะครับ บึ้งตึงนะครับ มีความซีเรียสแล้วก็มีความเครียดในวันนั้นกอมตอรีรอแล้วก็เป็นวันที่ยากลำบากนะครับในวันกิยามะฮ์ แล้วก็อีกโองการหนึ่งนะครับพระองค์ได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อินซานเช่นเดียวกันนะครับโองการที่เจ็ดพระองค์ได้ตรัสว่า เยามันกานะชัรรุฮูมุสตะตีรอเป็นวันที่อาซาบเป็นวันที่ความชั่วความเลวร้ายของมันนั้นได้แผ่ไปทั่ว ปกคลุมโลกทั้งหมดทุกพื้นที่นะครับเต็มไปด้วยอาซาบเต็มไปด้วยการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเต็มไปด้วยความชั่วร้ายเต็มไปด้วย สถานการณ์ที่มันเลวร้ายนะครับในวันนั้นนี่คือสถานการณ์แล้วก็เหตุการณ์ในวันกิยามะฮ์นะครับในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่พระองค์ได้ ใช้คำว่าเยามอธิบายว่าวันนั้นวันแห่งกิยามะฮ์นั้นเป็นอย่างไร นะครับ ทีนี้เรามาดูในโองการที่สามของซูเราะห์อัลฮัจญ์นะครับ พระองค์ได้ตรัสในโองการนี้ว่า วะมินันนาซิมัยยุจาดิลุฟิลลาฮิบิฆอยริอิลมิน วะยัตตะบิอุกุลชัยฏอนิมมะรีด มีมนุษย์กลุ่มหนึ่ง โต้เถียงในเรื่องราวของอัลลอฮ์ โดยปราศจากความรู้จริง และปฏิบัติตามชัยฏอนที่ดื้อรั้นทุกตน ในโองการนี้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตรัส ในในถึง เรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ซึ่งบรรดา นักมุฟัสซิรีนนะครับได้กล่าวว่า โองการนี้ ได้ถูกประทานลงมาเกี่ยวกับนัดรอิบนุลฮาดิษฮาริสนะครับนัดรอิบนุอัลฮาริสนะครับซึ่ง เป็นผู้ที่ปฏิเสธนะครับไม่ศรัทธา แล้วก็เป็น ศัตรูนะครับ ที่ เป็นศัตรูตัวฉกตัวฉกาจนะครับกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ได้พยายามนำเสนอเรื่องต่างๆความสร้างชุบฮะสร้างความเคลือบแคลงสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพระผู้เป็นเจ้านะครับโดยได้กล่าวว่าเหล่าบรรดามาลาอิกะห์นั้นเป็นบุตรีของพระผู้เป็นเจ้านะครับแล้วก็ได้ ถือว่า พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นเป็น นิทานปรัมปรา นะครับ แล้วก็ปฏิเสธในเรื่องของการแต่งตั้งเรื่องของบิอาซัตการแต่งตั้งท่านศาสดาด้วยโดยรวมแล้วก็คือเป็นผู้ที่ปฏิเสธนะครับแล้วก็เป็นศัตรูท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพยายามพยายามสร้าง ชุบฮะความความคลุมเครือคลางแคลงสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของพระผู้เป็นเจ้านะครับให้กับผู้คนนะครับโองการนี้จึงถูกประทานลงมานะครับว่าว่าวะมินันนาซิมัยยูจาดิลุฟิลลาห์บิฆอยริอิลม มีมนุษย์บางคนนะครับบางกลุ่มหรือว่ากลุ่มหนึ่งได้ทำการโต้เถียงยูจาดิลมุจาดะละฟิลละในเรื่องราวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในเรื่องของเตาฮีดเรื่องของ เอกานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องของซิฟัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องของการมีอยู่ซาต อัตมันตัวตนของพระผู้เป็นเจ้า โดยอะไรครับบิฆอยริอิลมินโดยปราศจากความรู้ครับวะยัตตะบิอุกุลละชัยฏอนิมมารีดแล้วก็เป็นจะปฏิบัติตามชัยฏอนทุกตัวนะครับที่ดื้อรั้น ในโองการนี้คำว่ามารีดเนี่ยคำว่ามารีด นะครับมันนักวิชาการนะครับได้ให้ความหมายในรากศัพท์ของคำว่ามารีดเนี่ย หมายถึง สิ่งที่ไม่มีความดีงามอยู่เลยในนั้น นะครับ รอกิบอิสฟาฮานีได้ท่านรอกิบอิสฟาฮานีนะครับได้ ได้กล่าวว่า มารีดหมายถึงเนินเขาที่ไม่มีต้นไม้ ไม่มีต้นไม้ต้นหญ้าอยู่เลยก็คือโล่งเตียน นะครับนั่นก็คือความหมายของมารีดที่ว่าหมายว่าไม่มีอะไรเลย มันโล่งเตียนหมดเลยนะครับแล้วก็กล่าวว่าชายหนุ่มที่ยังไม่มีหนวดเคราขึ้นนะครับเรียกว่าอัมรัตเนี่ยหมายถึงคำว่ามาจากคำว่ามารีดเนี่ยก็คือชายหนุ่มที่ยังไม่มี เคราหนวดเคราขึ้นนะครับก็จะเรียกว่าอัมรอดเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งดังนั้นความหมายของชัยฏอนมารีดตรงนี้หมายถึงชัยฏอนที่ไม่มีความดีงามอยู่เลยนะครับ แต่บ้างก็ได้ให้ความหมายว่าหมายถึงชัยฏอนที่มีความดื้อดึงมีความดื้อรั้นก็หมายความว่ามันไม่มีความดีงามอยู่ในตัวของมันเลยนั่นเองนะครับในความหมายของมารีด ตรงนี้แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือพระองค์ได้ ตรัสคำว่ากุลละชัยฏอนิมมารีดก็คือ ชัยฏอนทุกตัวทุกตน นั้นชี้ให้เห็นว่าชัยฏอนนั้นมี หลายรูปแบบนะครับหลายลักษณะไม่ว่าจะเป็นชัยฏอนที่มาจากยินชัยฏอนที่มาจากมนุษย์นะครับแล้วก็ ชัยฏอนในรูปแบบต่างๆนั่นเองพระองค์ไม่ไม่ได้ตรัสว่าวายัตตะบิอุชชัยฏอนถึงตรัสว่าอัชชัยฏอนตรงนั้นเนี่ยหมายถึงอาลิฟลามอัลซิกรหมายถึงอิบลิสนะครับตัวเดียวตัวนั้นแต่กุลละชัยฏอนตรงนี้หมายถึงชัยฏอนทุกๆตนไม่ว่าจะเป็นชัยฏอนที่มาในรูปแบบของมนุษย์ชัยฏอนที่มาในรูปแบบของยินหรือว่าชัยฏอนที่มาในลักษณะรูปแบบต่างๆนะครับที่ที่ ที่มา ล่อลวงแล้วก็หลอกลวงมนุษย์นะครับให้มนุษย์นั้นปฏิบัติตามนะครับนี่คือในโองการที่สองและหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ตรัสถึงชัยฏอน ว่า กุติบะอะลัยฮิอันนะฮูมันตะวัลลาฮูฟะอันนะฮูยุฎิลลุฮูวะยะฮดีฮิอิลาอาซาบิสซะอีรนะครับถูกลิขิตไว้ที่มันชัยฏอนว่าบุคคลใดที่ยอมรับมันเป็นมิตรมันก็จะทำให้เขาหลงผิดและชี้นำเขาสู่การลงโทษแห่งไฟนรกแห่งไฟแห่งไฟนรกอันลุกโชนนะครับเป็นการกล่าวถึงชัยฏอนทีนี้เราเราจะกล่าวกันต่อไปว่ากุติบานะครับถูกลิขิตตรงนี้หมายความว่าอย่างไรถือว่าเป็นญับรเป็นการกำหนด จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วหรือไม่ที่จะให้ชัยฏอนเป็นแบบนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้กล่าวกันใน อี พี ต่อไปนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอพรวิงวอนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ทรงตอบรับอามัลอิบาดะห์ของเราท่านนะครับแล้วก็ขอพระองค์ทรงอภัยโทษความผิดบาปของเราและให้เราได้มีโอกาสได้ไปทำฮัจญ์ณนครมักกะฮ์ในปีนี้แล้วก็ในทุกๆปีด้วยอินชาอัลลอฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์